สวัสดีครับ พบกับผมปีชายเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของเครื่องเกลือ Viron นะครับ อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมา ดูในเรื่องของฟังก์ชัน Maintenance Mode นะครับ ก็ Maintenance Mode ก็กดเข้าไปเลยนะครับ Maintenance Mode Select Function นะครับ ก็จะมี Backwash นะครับ ฟังก์ชันแรก backwash ก็กดเข้าไป backwash on ตัวฟังก์ชัน backwash นะครับ จะมีความจำเป็นนะครับ อย่างยิ่งในกรณีที่ เราต่อนะครับพ่วงนะครับปั๊ม จากตัวเครื่องเครื่องเกลือนะครับ ไปสั่งปั๊มนะครับ โดยตรง เวลาที่เราจะ backwash เนี่ย มันหมายความว่าน้ำมันไม่ มันไม่ได้ไหลเข้าในสระนะครับ ไหลทิ้งออกข้างนอก ปกติ จากปั๊มมาก็ต้องมาเข้ากรองก่อนนะครับ เพราะนั้นน้ำไม่ไม่เข้าสระก็คือไม่ผ่านเซลล์นั่นเอง เพราะไม่ผ่านเซลล์ก็จะเกิดปัญหา นะครับอตอนนี้ ถ้ากรณีแบบนี้เราจำเป็นต้องเซตที่ backwash on นะครับ เราจะใช้กี่นาทีนะครับ เซตที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสามนาทีก็กด accept เข้าไป นะครับ backwash on for three minutes นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานแล้วก็นับถอยหลังเลยนะครับ ตามเวลานะครับ ถ้าเราจะหยุดก็ออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ตัวแรกเป็น backwash นะครับ ถัดไปก็จะเป็น install install นะครับ เข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ install นะครับ ปกตินะครับ ก็จะมี timer นะครับ timer ก็คืออเราจะใช้ timer ไหมนะครับ ในการสั่งงานนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกที่ลูกศรได้นะครับ not enable หรือ not หรือ enable นะครับ ถ้า enable ก็คืออก็จะมีครบ pool mode ก็จะครบทุกฟังก์ชันนะครับ มี manual on manual off แล้วก็มี อัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้งที่ timer นะครับ ทีหนึ่ง ทีสอง ตามเวลานะครับ นี่คือ enable นะครับ ถ้าใช้เวลาก็ก็กด accept เข้าไปนะครับ Fastcom นี่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ โอเค นะครับ ตัวนี้ filter pump size นะครับ เราสามารถเลือกแรงม้าของปั๊มที่เราใช้ได้นะครับ ที่เราต่อพ่วงจาก ระบบนะครับ เป็น สอง แรงนะครับ หรือ หนึ่ง แรงก็แล้วแต่ โอเค ถ้าเป็น สอง แรงก็กดเข้าไปนะครับ accept เข้าไปนะครับ นี่ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะไม่ใช้ timer นะครับ เราเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อีกรอบนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเป็นยังเป็นในเรื่องของการเช็ค flow ปั๊มอยู่นะครับ ตัวนี้เราเช็คไหม ถ้าเช็ค flow ก็ นี่บิดเข้าไป ตัว lighting นะครับ lighting มันควบคุมสามารถควบคุมไฟได้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ควบคุมก็ no นะครับ accept ไปนะครับ ตัวนี้ cell reversal ก็คือเป็นการตั้งนะครับ มันตั้งได้ตั้งแต่ สอง ชั่วโมงไปจนถึง หก ชั่วโมงนะครับ แต่มาตรฐาน ก็จะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ตั้งมาจากโรงงาน ตัวนี้ก็คือตั้งเวลาในการกลับขั้วของเซลล์นะครับ บวกลบนะครับ ก็มาตรฐานไปก่อนนะครับ สี่ ชั่วโมง โอเค อ่า reversal ไหม ถ้ากลับเซลล์ก็ yes นะครับ โอเค อ่า ตัวนี้ อ่า มันถามว่า ถ้าระบบเกิดปัญหาเราจะ reset ไหมนะครับ ถ้าไม่ reset ก็ ออกไป ถ้า reset ก็กด yes นะครับ ตอนนี้เราไม่ ไม่ reset ก็ ออกจากหน้าจอไป ก็เป็นการกระบวนเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ สำหรับการปรับตั้ง maintenance mode นะครับ เบื้องต้น สอง ตัว ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวนะ น่าจะเหลืออีกเมนูหนึ่งนะครับ โอเคเหลือ dose นะครับ dose dose นะครับ Sanitize unit first time tomorrow dose นี้ก็คือมันจะให้เราถามว่าเราจะใช้โดส กรณีที่สภาพน้ำมีสภาพไม่ค่อยดีเนี่ย ถ้าเราใช้ฟังก์ชันโดสปั๊บเนี่ย เครื่องจะ run แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากตอนที่เราเซตนะครับ กด yes เนี่ย จนถึง ตอนเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะครับ จนถึง tomorrow เลยนะครับ กด yes เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาปัจจุบันข้างบน แล้วก็จนถึง สิบสองนาฬิกาพรุ่งนี้นะครับ โอเคไหม ถ้าเราโอเคก็ เซตเข้าไปก็จะรับค่านะครับ อันนี้ก็เสร็จกระบวนการใน maintenance mode ก็มี สาม อย่างนะครับ มี backwash มี install แล้วก็ dose นะครับ ก็ เซตง่ายๆประมาณนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ